ท้าวสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ข้าราชการ พนักงาน เทศบาลเมืองลพบุรี
เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ ภายในงานพบกับขบวนแห่กระทงที่ยิ่งใหญ่ พิธีเปิดงานที่สวยงามด้วยพลุดอกไม้ไฟ พิธีขอขมาพระแม่คงคา การประกวดกระทงประดิษฐ์ กระทงสวยงาม การแข่งขันตะกร้อรอดห่วง การจัดนิทรรศการ การแสดงลิเก การแข่งขันชกมวยไทย การบริการเครื่องเล่นสำหรับเด็กฟรี สนุกกับรำวงย้อนยุค พร้อมชมฟรีคอนเสิร์ต สี่ พฤศจิกายน พบวงตามรอยควาย แก๊งตัวตึงก๊อปปี้โชว์ วันที่ ห้า พฤศจิกายน พบกับแบงค์ปรีติ บารมีอนันต์ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ชม ชิม ช็อปถนนคนเดิน ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ อย่าลืม วันที่ สี่ และ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พบกันที่วงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้ว อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดประชุมประจำเดือนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และการดำเนินงานด้านสาธารณสุข เพื่อติดตามการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมา รวมทั้งแลกเปลี่ยนปัญหาของกันและกัน พร้อมทั้งติดตามงานเพื่อให้เป็นปัจจุบันค่ะ ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานการประชุมประจำเดือนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรี หรืออสมเทศบาลเมืองลพบุรี ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และการดำเนินงานด้านสาธารณสุขโดยมีนายวิทูล ภักปาน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี นางชุติรัตน์แก้วภักดี ประธานอาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี และคณะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรี ทุกชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ซึ่งมีจำนวนกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คน โดยการประชุมประจำเดือนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อติดตามการดำเนินงานในช่วงเดือนที่ผ่านมา การแจ้งข่าวสารด้านการสาธารณสุข ให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบ พร้อมกับการสรุปผลการดำเนินโครงการและกิจกรรมในช่วงเดือนที่ผ่านมา โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรี มีบทบาทในการเป็นผู้นำการดำเนินงาน พัฒนาสุขภาพอนามัย และคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน และมีหน้าที่แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดี ประสานงานสาธารณสุขกับหน่วยงานต่างๆ รวมถึงเป็นแกนนำในการชักชวนเพื่อนบ้านเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนางานสาธารณสุขของชุมชน เป็นผู้ให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้แก่เพื่อนบ้าน และแกนนำสุขภาพประจำครอบครัวในเรื่องต่างๆ ทั้งนี้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรี หรืออสมเทศบาลเมืองลพบุรี ถือเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนงานด้านสาธารณสุข ซึ่งต้องทำงานด้วยจิตอาสา เป็นงานที่ต้องใช้พลังใจ ต้องชื่นชมความดีและให้กำลังใจอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรี ทุกคนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขัน เทศบาลเมืองลพบุรีตระหนักดีถึงความเสียสละของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้อุทิศตนร่วมมือร่วมใจกัน ปฏิบัติงานอันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมโดยสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องอาศัยท่านทั้งหลายเพื่อเป็นกำลังสำคัญต่อไป ในการที่จะทำให้ประชาชนในหมู่บ้านของท่านเกิดความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้อง และปฏิบัติเพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนามัยที่ดีแก่ตนเอง ครอบครัว ตลอดถึงชุมชนโดยส่วนรวม เพื่อเป้าหมายการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนตลอดไป ซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมสนับสนุนกิจกรรมของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลเมืองลพบุรีอย่างเต็มที่ค่ะเทศบาลเมืองลพบุรีกำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สี่ และ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ปีนี้จัดยิ่งใหญ่พบกิจกรรมต่างๆมากมายโดยรอบของวงเวียนศรีสุริโยไทยค่ะหลังจากที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สี่ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งในปีนี้จะจัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิม โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้สืบสานงานประเพณีลอยกระทงโดยใช้ชื่องานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค โดยได้เริ่มมีการจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และได้จัดมาอย่างต่อเนื่องทุกปีจนถึงปัจจุบัน และทุกครั้งที่มีการจัดงานได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ชุมชน เทศบาล ชมรม สโมสร สถานศึกษาต่างๆเพื่อร่วมสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไป ทั้งนี้ถือว่าเป็นการรักษาและส่งเสริมประเพณีลอยกระทงให้เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังเป็นการให้ประชาชนและเยาวชนได้เห็นความสำคัญการรักษาประเพณีไทย รวมทั้งให้เยาวชนและประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกทางศิลปะและวัฒนธรรมของไทยโดยสร้างแนวคิดทางศิลปะการประดิษฐ์ให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป ขณะเดียวกันยังเป็นการปลูกฝังให้เกิดจิตสำนึก ร่วมรับผิดชอบการอนุรักษ์แหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งส่งเสริมความสามัคคีให้กับชุมชน รวมถึงหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ซึ่งเชื่อว่าเด็กเยาวชนและประชาชนจะได้เห็นความสำคัญของการรักษาประเพณีศิลปะวัฒนธรรมของชาติ รวมทั้งเป็นการให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์แหล่งน้ำธรรมชาติ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยการจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคของเทศบาลเมืองลพบุรีในปีนี้ ได้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สี่ และวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้วงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้ว อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เป็นสถานที่ในการจัดงาน และจะมีการจัดแถลงข่าวในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้ว ทั้งนี้ประเพณีลอยกระทงย้อนยุคของเทศบาลเมืองลพบุรี มีกิจกรรมต่างๆมากมาย โดยรอบของวงเวียนศรีสุริโยไทย เช่น การจัดขบวนแห่กระทงของชุมชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี รวมทั้งสถานศึกษา หน่วยงานราชการในจังหวัดลพบุรี ที่ส่งขบวนแห่ การประกวดกระทงขนาดใหญ่สองประเภท ประเภทสวยงามและประเภทความคิด การประกวดกระทงประดิษฐ์ พิธีขอขมาพระแม่คงคา พิธีลอยกระทง การแข่งขันชกมวยไทย การแข่งขันตะกร้อลอดห่วง การแสดงลิเก การจัดนิทรรศการโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน คณะครู สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงดนตรี การแสดงรำวงย้อนยุค การจัดสวนสนุกฟรีสำหรับเด็ก การจัดถนนคนเดิน จำหน่ายสินค้าราคาถูก พร้อมชมฟรีคอนเสิร์ต สี่ พฤศจิกายน พบวงตามรอยควาย แก๊งตัวตึงก๊อปปี้โชว์ วันที่ ห้า พฤศจิกายน พบแบงค์ปรีติบารมีอนันต์ หรือแบงค์วงแคลส เป็นต้น โดยในปีนี้เชื่อว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก และจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดลพบุรีได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับวันลอยกระทงถือว่าเป็นประเพณีสำคัญอีกประเพณีหนึ่งของชาวไทย ซึ่งจะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติของไทย จะอยู่ในเดือนพฤศจิกายน สำหรับประเพณีลอยกระทงนั้นจะถือว่าเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา ขณะที่บางคนก็เชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนำทามหานที แต่ประเทศไทยกับประเพณีลอยกระทงนั้นได้กำหนดจัดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่อยู่ติดกับแม่น้ำลำคลอง หรือแหล่งน้ำต่างๆ นอกจากนี้ในแต่ละพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่นำมาจัดงานแตกต่างกันออกไป โดยการนำจุดที่น่าสนใจมาจัดงาน เมื่อถึงวันลอยกระทงก็จะมีกระทงที่นำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตกแต่ง ส่วนใหญ่จะเน้นให้เป็นรูปคล้ายดอกบัวบาน ภายในกระทงก็มีการนำธูปเทียนมาปักไว้ตรงกลาง นอกจากนี้บางคนก็ตัดเล็บนำเส้นผมหรือใส่เงินลงไปในกระทง แล้วนำไปลอยในสายน้ำ ทั้งนี้เพราะเชื่อกันว่าเป็นการลอยเคราะห์ไปกับกระทงลงสู่แม่น้ำลำคลอง นอกจากนี้การลอยกระทงยังเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคา เพราะเชื่อว่าในหนึ่งปีคนเราอาจจะทำสิ่งไม่ดีลงในแม่น้ำ ขณะเดียวกันยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู รู้จักสำนึกถึงคุณค่าของน้ำที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดี นับเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่ดีงามอย่างหนึ่งของไทยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ